แกถึงบทที่เท่าไหร่แล้วอะ
ก็ถึงบทที่8ละ
ฮะทำไมทำเร็วจังอะ
ก็เรื่องปกติของคนเก่งไงพาย
ฮะ ถึงบทที่8แล้วเหรอโคตรเร็วเลย งั้น ขอลองหน่อยดิบัว
ไม่หรอก
อืมงั้นเราขอดูหน่อยได้ไหมดูเฉยๆไม่ได้ลอก
งั้นก็ลอกเหมือนกัน ไม่เอาอ่ะไม่ให้คือไม่ให้ ปวดฉี่ว่ะไปฉี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยพายทำอะไรอ่ะ
ก็ลอกไงรออะไรอยู่ล่ะนายอยากส่งงานช้าหรือไง
โอ้เข้าทางเลย
A few moments later.
เสร็จ
ต้องทำลายหลักฐาน
เอามาฉันจัดการเอง โทษนะบัวแต่ถ้าเธอไปส่งงานอ่ะฉันน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าพวกเราแน่ซึ่งฉันไม่ยอมหรอก <laughs>
ดูเหมือนว่าตอนนี้เตอร์กำลังตกหลุมรักพายอยู่แต่คงคิดว่าพอตเตอร์น่าจะแอบชอบพายข้างเดียวแน่ๆเลย เตอร์ นายมองใครอ่ะ
ไม่ได้มอง
ตกลงมองอะไรอ่ะ
เรามองไฟอ่ะ
ไฟ แล้วทำไมมองไฟต้องยิ้มด้วยวะ นั่นไงนายโกหกนางมองไผ่ใช่ปะ นี่อย่าบอกนะว่านายแอบชอบ โอ้โห พายเนี่ยเสน่ห์แรงจริง แต่ฉันเตือนไว้ก่อนนะถ้านายชอบพายอ่ะ คู่แข่งอ่ะเยอะ
เรารู้แล้วน่ะว่าคู่แข่งเยอะ แต่เราก็พยายามเข้าหาพายแบบเนียนๆอยู่อะ
เอาใจช่วยก็แล้วกันนะพอตเตอร์
พวกเธอคุยอะไรกันอะ
เปล่า เราคุยเรื่องหนังสือเฉย
แค่คุยเรื่องงานนิดหน่อยอะ
วิธีสารภาพรักกับคนที่แอบชอบ อยู่ด้วยกัน2 ต่อ
เออ นี่บัว เธอต้องออกไปหาครูวาสนาใช่ไหม
ออกไป
ใช่
ทำไมอะ
ออกไปไงก็ออกไปตรงนี้เลย
ตาเป็นไรวะ
บัวบัวออกไปหน่อย
อ๋อ ออกไปโอเคโอเคโอเคได้เมื่อครูเรียกอีกแล้วว่ะไปก่อนนะ โอ้ยพอตเตอร์ก็ยังบอกก่อนเกือบตามมุกไม่ทัน แล้วฉันต้องไปอยู่ไหนวะเนี่ย ในห้องก็อยู่ไม่ได้ งั้นฉันไปอยู่ห้องสมุดก็ได้วะเฮ้ย ชวนคุย
อืม แล้วเธอดีใจไหมที่เธอกลับมาเรียนที่นี่อีกอะ
ก็ดีใจนะที่กลับมาเจอเพื่อนเก่าๆก็ happy ดี
แล้วดีใจที่มาเจอเพื่อนใหม่แบบเราไหม
อืมถ้าเราบอกว่าไม่จะเสียมารยาทปะ เราล้อเล่น
ฮ่าเขายังชั่วโล่งอกหน่อย แล้วเธอมีแฟนยังอะ
มีแล้วอ่ะทำไมอ๋อ
อ๋ออ๋อ
เธอเป็นไรเหรอ
เปล่า ไม่ได้เป็นไรอะ ทำไมมันเงียบจังวะ ต้องเริ่มชวนคุยดีกว่า พาย
อืมมีอะไรเหรอ
นี่บ้านเธออยู่ไหนอะ
ก็ไม่อยู่ไกลจากโรงเรียนนี้แหละอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี้เลย
อ๋อ แล้วเธอมาโรงเรียนนี่พ่อเธอมาส่งเหรอ
เปล่าเราเดินมาโรงเรียนเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆไง
อ๋อ แล้วตอนกลับบ้านเธอก็กลับคนเดียวด้วยใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเธอมีพี่น้องกี่คนเหรอ
อืมสามคน
อ๋อถ้าให้เราทายนะเธอน่าจะเป็นพี่คนแรกแน่เลยมีความรับผิดชอบสูงแล้วก็เรียนเก่งด้วย
อืม
เราทายถูกใช่ไหม
ผิดเราคนสุดท้อง
แอบดู ช่วยทำการบ้านให้
โอ้ยปวดฉี่จัง
ทางสะดวก ทำการบ้านให้เองนะพายไม่ต้องห่วง พายกลับมาพายเห็นเราทำการบ้านให้เสร็จหมดเลยพายต้องดีใจแน่
พอตเตอร์
เฮ้ย
ทำอะไรอยู่อะท่าทางแปลกๆลับๆล่อ
อืมเราก็แค่อยากจะช่วยพายอ่ะก็เลยทำการบ้านให้
ๆอ๋อจะเป็นคนดีมากเลยเนาะไหนขอดูหน่อยดิ เตอร์
ทำไม ไม่คิดว่าเราจะเก่งขนาดนี้เหรอ
เอเตอร์เนี่ยผิดทุกข้อเลย
ฮะ
เป็นไรอ่ะ แล้วนายมานั่งที่โต๊ะเราทำไม เฮ้ยไม่มีการบ้านเรานี่ เฮ้ย ใครเขียนเนี่ย พอตเตอร์ แล้วนี่นายเขียนทำไม
ก็เราอยากช่วยเธอไง
ช่วยบ้าอะไร มันผิดหมดเลย
เฮ้ย
โถ่ยทำใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพายฟังเราก่อนดิพาย
พอเตอร์พอพอพอโอ้ยไปทำงานเขาพังหมดเขาต้องทำใหม่หมดเลย
พาย
เป็นใครใครก็โกรธอ่ะอย่าเพิ่งตามไปเลย เล่นเกม เออเอาไป เออยิงเลยยิงเลยยิงเลยจะเลยพายจะพายยิงเลยเออสวย headshot
เล่นเกมกับพายเหรอ
เออทำไมหรอ
ก็อยากเล่นกับพายบ้าง ขอไอดีพายหน่อยดิ
โอเคเอามาก่อน100
โห ต้อง100เลยเหรอไม่เอาก็ได้ขอเองดีกว่า
คอยดูแล้วกัน ไปขอไงพายก็ไม่ให้หรอก
พาย
ว่า
เล่นเกมอยู่เหรอ
ใช่ใช่ทำไมอะ
ดีเลย เฮ้ยเธอเล่น Free Fire เหมือนเราเลยอ่ะ
นายเล่นด้วยเหรอ
ใช่ขอ ID เธอหน่อยดิจะได้เล่นด้วยกันเลย
เออขอโทษนะพอดีเพื่อนในตี้เราเต็มแล้วอ่ะ อืม อืม
เขาอ่านชัดๆเห็นอยู่มีสองคนอ่ะ
รักเด็ก
ไอ้น้อง อะไรเนี่ยขอดูหน่อย
อุ๊ยเอามา
เฮ้ย
เฮ้
ขอดูหน่อย
ยเอามาทำไมพี่นิสัยอย่างเงี้ยมาแย่
เฮ้ยมา
หยุดหยุดไม่หยุด
นี่เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นด้วยไหม
ทำอะไรกันอะเมื่อกี้เสียงดังเลยมีใครแกล้งยังไหมหรือเปล่า
เออใช่
เอ้ยไม่ก็ยายใหม่ชวนเล่นไงไม่เป็นไรนะยายใหม่มาเล่นด้วยกัน ดีกว่า สมชื่อเลยยายใหม่ชวนเล่น
แหมพอเจอสาวที่ตัวเองชอบ ก็เปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยนะ จากหน้ามือเป็นหลังตีนชัด
ใช่ไหมยายใหม่เล่นกันไหม
ดีนะพอตเตอร์เทนเนี่ยไม่รังแกเด็กไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นเลยชอบแกล้งเด็ก
<laughs> อ๋อไม่ต้องห่วงพายเราอ่ะคนดีรักเด็ก <laughs> เออ เออ เออ
ซื้อของให้
เฮ้ยพายเราเล่นมุกอะเราหยอกเล่นเฮ้ยพายกลับมาก่อนเร็วโถ่ ไม่น่าติดดิ้นเลยเฮ้ย
เป็นกำลังใจให้ ไม่เป็นไรนะพาย เดี๋ยวรอบหน้าฉันจะช่วย โอเคนะ
เฮ้ยบัว
อะไร
พายเป็นอะไรอ่ะ
พายได้คะแนนน้อยเฉยๆอะวิชาครูวาสนา ก็เลยเศร้า
จริงเหรอ
เออดิ เป็นไร หาทำไมอะ
ไม่เป็นไรพายเศร้าเหรองั้นเดี๋ยวเราไปปลอบเอง
เฮ้ยชอบทำตัวพระเอกอยู่เรื่อยเลย
เอาก็เราไงพระเอก
เออ
พาย ไม่เป็นไรนะ เราเองก็ได้คะแนนน้อยเหมือนกันอ่ะ โหวาสนายากจะตายเอางี้แล้วกันรอบหน้าเดี๋ยวเราช่วยตัวเองเลย
แต่เธอก็ยังสอบตกไม่ใช่เหรอวิชาเนี้ย ช่วยเราได้ไง
พูดอะไรไม่เข้าท่าเลยแล้วเนี่ย
หยิบของให้
เขียนผิด
เฮ้ยพาย ยังลบ
ขอบคุณนะ
เสร็จแล้วเหรอเอานี่มาบรรทัด
ขอบคุณนะ
ปากกาแดงไหม อันนี้ด้วย ปากกาฟ้าด้วยสีไปด้วย รีบอันนี้ก็
หยุด เอาไปอ่านด้วย
เฮ้ย คราวหน้าอย่าเสือก โดนด่าเฉยเลย
เป็นไรอะเตอร์
โดนพายด่ามาสิ
ด่าว่าอะไร คนแบบพายน่าจะด่า
ด่าเจ็บซะด้วยนี่ไง
โห ไม่นึกว่าพายจะด่าขนาดนี้อะ
นั่นไงเศร้าเลยเราแสดงว่าพายต้องเกลียดเราแน่
ก็พอตเตอร์ นายมัวแต่เอาวิธีแบบไร้สาระไปจีบพายนั่นแหละ ฉันว่านะ นายอะต้องไปสารภาพรักเลย
ๆสารภาพรักเราเนี่ยนะ
เออดิ ก็นายชอบพายไม่ใช่เหรอวะ
เออก็ได้ลองดู แต่เธอไปเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ปะ
เฮ้ย ไปเองดิชวนทำไมวะ
นะเป็นเพื่อนเราหน่อย
เออ ไปก็ไป สารภาพรัก
พายเดี๋ยวก่อน
ไม่
เรามีอะไรจะสารภาพอ่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นแหละ บอกไปตรงๆเลย
ไม่ต้องสารภาพเราก็รู้ละ
อ๋อเธอรู้แล้วเหรอ
เรารู้แล้วแหละ เพราะว่านายชอบตามสืบเรื่องเราตามมาตลอดเลย เรารู้ละว่านายชอบเราใช่ปะ
ใช่
แต่ไม่ต้องมาจีบเราหรอกนะ เพราะเราไม่ชอบนาย หรอกนะ เพราะเราไม่ชอบนาย ไม่ชอบนาย เพราะเราไม่ชอบนาย เพราะเราไม่ชอบนาย
พายแต่
ไม่ต้องมาแต่เราไม่อยากได้ยินเสียงนาย
โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรแก move on เถอะ move on
เราอุตส่าห์ชอบพายมาตั้งนาน
มาตอนไหนวะพายเพิ่งมาแค่เทอมเดียวเอง
ก็นั่นแหละนานแล้ว
เออ
ใครจะไปทำใจได้วะเออ
เสียงดังวะไม่ช่วยอะไรหนวกหู
เอาบัว แกะไม่ได้เหรอเราแกะให้ไหม ไอ้
เตอเขินเตอเขิน เริ่ม โอเคแลบลิ้นทำไมวะมันจระเข้
ผมเป็นแรก